ครับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมจะมาท่านจะพาท่านผู้ชมมา กราบไหว้ศาลเจ้าแม่สองนางขอโชคขอลาภครับท่านผู้ชมครับ จะพาท่านผู้ชมมา คารวะเจ้าแม่สองนางมาขอโชคขอลาภท่านนะครับวันนี้ท่านผู้ชมมาครับท่านผู้ชมมาไปด้วยกันครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่สองนางเป็นศาลที่ชาวจังหวัดบึงกาฬเคารพ นับถือนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าใครที่ไหนมาก็จะมาขอพรขอโชคขอลาภท่านนะครับ เมื่อใครขอแล้วก็จะได้ดังใจหมายนะครับเดี๋ยวทีมงานก็จะมาขอโชคขอลาภท่านเหมือนกันครับท่านผู้ชมวันนี้จะพา ทีมงาน bungkan Channel และก็บ่าวสมบัติมาขอโชคขอลาภเจ้าแม่สองนางครับท่านผู้ชม ว่าอยากจะ อยู่ดีมีสุขนะครับร่ำรวยร่ำรวยนั่นนะครับท่านผู้ชม ก็จะขอ ขอโชคขอลาภท่านนะครับท่านผู้ชม ศาลนี้ก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับท่านผู้ชมครับมาขอโชคขอลาภกันแต่ช่วงนี้ก็จะคนน้อยหน่อยเพราะว่าอยู่ในประมาณทั้งบ่ายโมงสองโมงสามโมงบ่ายสามโมงนะครับท่านผู้ชมที่มาถ่ายทำคลิปนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงได้ ก็เลยคนก็น้อยหน่อยนะครับแต่ก็มีประจำมีไม่ขาดสายหน่อยนะครับท่านผู้ชม ครับที่ท่านเห็นเดินไปนี้ก็จะเป็นทีมงาน bungkan Channel นะครับคงบ่าวสมบัตินะครับ กำลัง จะไปขอโชคขอลาภนะครับ ครับกำลังหาอะไรไม่รู้นะครับคงจะหา ธูปเทียนนั่นนะครับท่านผู้ชมหาธูปเทียนไปจุด ไหว้ กราบไหว้เจ้าแม่สองนางขอโชคขอลาภแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ bungkan Channel มากับบ่าวสมบัติพร้อมทีมงานนะครับท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภเจ้าแม่สองนางขอให้เป็น ไปตามที่ ตั้งอกตั้งใจและอธิษฐานด้วยเถิด นะครับท่านผู้ชม ให้บ่าวสมบัติไปคนเดียวครับท่านผู้ชม ขอโชคขอลาภ เจ้าแม่สองนางนะครับท่านผู้ชม โดยทั่วไปแล้วก็จะได้ดังใจหมายนะครับท่านผู้ชมมาขออะไร เจ้าแม่สองนางก็ท่านก็ ก็ให้ดังที่เราตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะครับท่านผู้ชม เอาเอาอธิษฐานใหญ่เลยครับ บ่าวสมบัตินะครับอธิษฐานใหญ่เลยเอาขอให้ได้ดังใจเด้อบ่าวสมบัติเอ้ยนะ คนที่ใส่เสื้อสีเทานะครับบ่าวสมบัติเนี่ยผมยาวนะครับบ่าวสมบัติ อ้าวทีนี้ไปแล้วก็จะกราบก้มกราบเจ้าแม่สองนางนะครับท่านผู้ชม โน่นที่เห็นอยู่ในกายใส่เสื้อสีเทากางเกงยีนนั่นนะครับท่านผู้ชม ขอให้ได้ดังใจเด้อบ่าวสมบัติเอ้ย อ้าว ผมได้แล้วนะบ่าวสมบัตินะอ้าวโอ้โบกไม้โบกมือใหญ่เลยอ้าวมาไปเสร็จจากไหว้เจ้าแม่สองนางแล้วก็จะเดินแล้วก็คงจะไปเที่ยวต่อนะครับท่านผู้ชม ก็มีไม่ขาดสายนะครับท่านผู้ชมมีมาเรื่อยๆนะครับคนที่มากราบ ไหว้ขอพรขอโชคขอลาภเจ้าแม่สองนางนะครับท่านผู้ชม ครับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม ไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ